แล้วเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนกันก็เหมือนกับคาดหวังว่ามันจะมันจะบูมเอ่อเพราะว่าเห็นมีคนเข้ามาเอ่อจากต่างประเทศเยอะแยะในช่วงนี้เอ่อตรงนี้เนี่ยก็ก็ไม่ค่อยจะแน่ใจนะครับว่ามันมันจะบูมจริงหรือบูมไม่จริงนะครับ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็แต่ว่ายังไงก็ตามผมมีมีความคิดเห็นแบบนี้ครับอาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์ว่าโอเคถึงแม้ส่งออกมันจะมันจะขยายตัวดูแล้วน่าชื่นใจแต่ว่ามันก็กระจุกอยู่เฉพาะบางรายการสินค้าบางหมวดสินค้ามันไม่ได้กระจายตัวไปทั่วนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวก็เหมือนกันผมยังไม่เห็นเงินที่มันจะไหลจากยอดลงไปสู่คนข้างล่างที่เป็นเศรษฐกิจชุมชนบรรดาเชนโรงแรมเนี่ยเก็บกักไว้หมดคนอยู่ข้างล่างเนี่ยแทบจะหยิบจับเงินไม่เจอเลยนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็ก่อให้เกิดไปซ้ำเติมช่องว่างของความเหลื่อมล้ำให้สาหัสสากรรจ์ขึ้นมาอีก
ครับ
แล้วที่น่าเป็นห่วงคือว่าถ้าชุดข้อมูลนี้เสนอจากกนง.เข้าไปที่ครม.แล้วเป็นชุดข้อมูลที่ที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนในในแง่ของข้อเท็จจริงเนี่ยมันยิ่งอันตราย
อืม
มากๆเลยนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์เพราะว่ากนง.เนี่ยเป็นกลไกที่มีอำนาจในการที่จะชี้เป็นชี้ตายในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยถ้าเขามองว่าโอ้ยโลกกำลังสวยเออเดี๋ยวเงินเฟ้อมันมันบานเพราะฉะนั้นขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ผมว่าตายห่าเลยนะเพราะว่า
ครับ <chuckles>
ผมอันนี้ผมผมจำคำของคุณนวพรเรืองสกุลซึ่งเป็นลูกหม้อของแบงก์ชาติแล้วก็เป็นผู้จัดการกองทุนฟื้นฟูคนแรกแล้วเคยผ่านมรสุมวิกฤตเศรษฐกิจมาโชกโชนตั้งแต่ทัดสี่เมษาเรื่อยมาเนี่ยคุณคุณนวพรเนี่ยเคยเขียนไว้ในเพจ
ครับ
Facebook ตัวเองว่าก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องของนโยบายทางการเงินเนี่ยพิจารณาให้ดีว่าไส้ในของของเงินเฟ้อของเราเนี่ยเทียบกับชาวบ้านเนี่ยมันเหมือนกันไหม
ครับ
ดูไส้ในไม่ใช่สักแต่ว่าชาวบ้านขึ้นแล้วเราขึ้นเออแล้วเราขึ้นเนี่ยไส้ในของเราเนี่ยก็คือหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยไม่ตายห่ากันหมดเหรอ
ครับ
เออผมว่าตรงนี้มันอันตรายนะ <laughs> อาจารย์สุชัยมองไงครับอาจารย์ในฐานะที่เป็น Mister Banker เนี่ยนะฮะ
เรื่องดอกเบี้ยเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่ารอบนี้ยังไงก็ยั้งไม่อยู่
ครับ
ตามความเห็นผมนะเพราะว่ารอบที่แล้วถ้าเราจำคะแนนเสียงได้จำได้ไหมฮะ
อืม อืม
มันไม่ใช่เอกฉันท์นะที่ว่าไม่ขึ้น
ครับใช่ใช่
มันสามในสี่เลยนะฮะ
อือฮะ
โหวตแพ้นะ
ใช่
เออ
รอบนี้ถ้าเปลี่ยนอีกคนเดียวกลับมาก็ขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
ขึ้นสลึงหรือห้าสิบตังค์เท่านั้นเอง
อืม อืมฮึ
ซึ่งหลายคนหลายสำนักวิจัยจากมหาลัยต่างๆก็บอกว่าน่าจะขึ้นหนึ่งสลึงสามครั้งต่อปีในในสิ้นปีนี้
อืม อืม
แต่ผมว่าในความในความคิดผมอะผมว่ามันเกิน
อืม
นะครับเพราะดูจากอาการแล้วท่าทางจะเข้าทางละถึงเวลาต้องขึ้นแหละ
อืม
เหมือนกับว่ามันสุกงอมอ่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้น หนี้ครัวเรือนเนี่ยคง ยังไม่อยู่หรอก
อืม
ครับหนี้ธุรกิจก็ยังไม่อยู่เพราะมันต้องขึ้นคู่กัน
เออ
อันนี้ที่บอกกลับมาที่กำลังซื้ออีกที
อ่าฮะ
คือสถานการณ์อย่างนี้ผมว่าทั้งฝั่ง ฝั่งผู้ซื้อหรือผู้บริโภค แล้วก็ฝั่งผู้ขายหรือผู้ประกอบการเนี่ย ผมว่ามันสะบักสะบอมพอกันเนี่ย
อืม
เพียงแต่ว่า โจทย์เนี่ยมันโจทย์เดียวกันเลยก็คือว่า จะอยู่กับ จะอยู่ยังไงหรือจะบริหารจัดการตัวเองยังไงจะจัดสรรรายได้วางแผนการใช้จ่ายยังไงไม่ว่าจะบริโภครายเดือนหรือว่าจะเป็นการลงทุนรายเดือนเนี่ย
อืม
ภายใต้ภาวะที่ตัวเลขต้นทุนไม่นิ่ง
ครับ
ต้นทุนหรือว่าสิ่งที่มันปรับเพิ่มขึ้นในแต่ละแต่ละวันแต่ละวิถีของ
อืม อืม
ครอบครัวเนี่ยมันขึ้น ไม่จบ
ครับ
ค่าไฟที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นค่าไฟในช่วงสามเดือน
อ่า
และเขาก็ออกข่าวมาแล้วว่าขึ้นรอบนี้ก็ถือว่ายั้งไว้ให้แล้วนะ
อืม อืม
ไม่ได้ขึ้นเต็มแม็กอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงว่าต้องขึ้นไปถึงเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบตังค์
อืมฮึ
โอ้ฟังดูเป็นบุญคุณอีกนะเนี่ยว่ายังขึ้นเอ้ยยังขึ้นน้อย
อืม ครับ
แต่ขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วผมละอยากจะให้ สังคมเนี้ยเลิกหลงไหลกับตัวเลขเปอร์เซ็นต์ได้แล้วเพราะว่า
อืมอืม
มันไม่สะท้อนตัวเลขจริง
ครับ
นะครับเอา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าของการไฟฟ้าเนี่ย ค่า เอฟ ที ที่ว่าเนี่ยเอากลมๆว่าคนที่อยู่ บ้านแล้วจ่ายค่าไฟเดือนละพันเนี่ย
ครับ
เที่ยวนี้ขึ้นเกือบสองร้อยบาทนะใช้เท่าเดิม
เออเออต้องเตรียมเตรียมตังค์เพิ่มขึ้นเอาไว้อีกสองร้อยบาท
คนที่กระทบหนักๆคนที่กระทบหนักๆคือบ้านอยู่อาศัย
อือฮึ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ต้องเปิดแอร์แน่
อือฮึ
ๆมีแอร์หนึ่งตัวค่าไฟเกินพันบาทแน่
ครับ อืม
ๆนะครับกลุ่มใหญ่เลยก็คือกลุ่มที่อยู่หอพัก
ครับ
อพาร์ตเมนต์
อืม
คอนโดระดับล่างระดับ
อืม
ราคาไม่แพง
ฮะ
นะครับกลุ่มนี้ยังไงห้องต้องใช้แอร์แน่นอน
อืม
ยกเว้นว่าปิดแอร์แล้วไปเดินห้างซึ่งก็
อือฮึ
ออกไปก็เจอค่ารถแพงอีกค่าน้ำมันแพงอีก
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายกตัวอย่างนี้เห็นว่าการขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเฉพาะค่าสาธารณูปโภค
ครับ อือฮึ
มันเป็นมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงที่มันขึ้นไปทีเดียวเนี่ยแรง
เออเออ
ถ้าจะช่วยมันควรจะไม่ใช่เลขสองหลัก เช่นคุณขึ้น
ครับ
เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ก็ว่าไป
อืม
แต่นี่ขยับเป็นสิบแปดแล้วบอกสิบแปดนี่ยังถือว่าน้อย
อือฮึ อืม
แต่ไปไม่เต็มที่เลยนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าพูดถึงกำลังซื้อฝั่งผู้ซื้อเนี่ย คนที่อยู่ใน เรียกว่ารายได้ จากกลางลงล่างเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย โดนหมด
อืม
เพราะฉะนั้นกำลังซื้อไม่มีทางบวมอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดนะจะฟุบ
อืม ครับ
ภายใต้สถานการณ์นี้คนคิดอยู่คำเดียวคือประหยัด
ฮะ อืม
คือประหยัด
ครับ
ลดได้ลดตัดได้ตัด
อืมอืม
ประหยัดแล้วยิ่งยิ่งก็เรียกว่ากำลังซื้อก็ยิ่งลดอีกก็ยิ่งลด
ฮะ
เพราะคนผมคิดว่าคนต้อง
เออ
รัดเข็มขัดมากกว่าหนึ่งเส้นแหละ
อืม อืม
เพราะตอนนี้เท่าที่ดูจากอาจารย์ผมพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ยเราพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ย มันก็น่าจะถึงเวลาแยกให้เห็นแล้วนะว่าเงินเฟ้อจากสินค้าอุปโภคบริโภคกับเงินเฟ้อจาก สาธารณูปโภคเนี่ยมันต้องแยกนะ
อ่าอ่าฮะ
ซึ่งผมว่าไอ้ตัวสาธารณูปโภคเนี่ยโหดกว่า
ครับ
สูงครับสูงมาก
อืม
ใช่ไหมอาจารย์น้ำตาลนี่ขึ้นบาทหนึ่ง
ครับ ครับมันมาจากตัวนั้นเดียวๆเลยครับ
น้ำตาลขึ้นบาทหนึ่งจากถุงสิบสาม
เออ
อืม
ขึ้นบาทหนึ่งนี่ประมาณ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ
ครับ
ครับ
แต่ค่าไฟสิบแปดนะผมงงมากเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
เออค่าแก๊สถังหนึ่งสี่ร้อย สี่ร้อยสิบขึ้นสิบ
อืม
ครับ
ห้าบาท
อืม
ก็ประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่ามันรวมๆกับไอตอนสามร้อยสามสิบสามบาทมาเนี่ยมัน
อืม เออ
มันมาเรื่อยๆอ่ามันเพิ่ม
ปาเข้าไป มันปาไป
สะสมไปเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ ครับ
ผมว่า
ครับ
ตอนนี้ก็หกครั้งละอืม
ตอนนี้มัน แม่อาจารย์ตอนนี้มันจะขึ้นมาถังเกือบร้อยบาทแล้วนะ
อืม
ถูกครับถูกครับมันหกบาทนะครับทั้งหมดมันจะขึ้นหกบาทนะครับ
อ๋อ
ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าจากผมจำได้เลยว่าสามร้อยสามสิบสามบาทเลขตองสามอะ
ทั้งหมด อ่าหกบาทต่อกิโลนะ ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยเดือนที่แล้วจ่ายสี่ร้อยสิบเดือนนี้ต้องจ่ายสี่ร้อยยี่สิบห้า
ใช่ ครับ ใช่สิบห้าหกเก้าสิบอะครับครับทั้งหมดมันจะขึ้นเก้าสิบบาทอืม
อ่า
อ๋อ
อ่าแต่ไม่เป็นไรอ่าเดือนหนึ่งก็ถังหนึ่งเราก็กัดฝืนใช้ให้ได้เดือนละถัง
ครับ
ครับ
อืม
นะครับต้มไข่ก็ให้ต้มไข่ยางมะตูมไว้หกนาทีพออย่าไปต้ม
อ่าฮะ
<laughs>
ไข่สุก ต้มไข่สุกสิบนาทีแล้วเปลืองแก๊ส
อืม
แล้วต้องเปลี่ยนวิธีทำกับข้าวใหม่หมดเลยใช่ไหม
เออฮะ
ต้มมาม่าก็ไม่เป็นไรต้มไม่ต้องน้ำเดือดมากปิดฝาให้มันอืด
แล้วอบต่อ <laughs> ได้เป็นอื่น
ให้มันอืด
เดินไม่
อืม
อยู่ไม่ไกลเซเว่นก็เดินไปเซเว่นกดน้ำร้อนเซเว่น
มาม่ามาม่าไม่ได้ปรับราคาหรอกแต่เจอค่าไฟผมก็ว่าราคามันทะลุกว่ามาม่าไปเยอะแล้ว
อืม ครับ อืมอืม
ครับ
อันนี้ฝั่งฝั่งผู้ซื้อ
เออ อืม
กำลังซื้อหายไปเยอะครับ
อืม เออ
ก็ผมผมมีน้องๆอยู่ข้าราชการเยอะเหมือนกันนะ ได้คุยกันได้ไลน์คุยกันบ้างเนี่ยเขาบอกว่าข้าราชการดูเหมือนมีรายได้เอ่อเอ่อประจำมั่นคง
ครับ อืม มั่นคงเออมั่นคง
แต่ไอ้ด้วยความค่าของชีพมันเฟ้อขนาดนี้นะ
อืม ครับ
อืม
อาจารย์ข้าราชการก็น่าสงสารนะรายได้มันไม่ได้
อืม
อืม
แบบเยอะ แต่แต่ก็สงสารยังไงก็ยังดีกว่าคนไม่มีรายได้ประจำ
เออ
ใช่ใช่ครับครับ
ครับอืมอืมอืม
เออแต่เขาก็กระเม็ดกระแหม่มากนะอาจารย์
อืม
ฮะ
จะกินอะไรก็เลือกแต่ในในโรงอาหารที่มันราคาไม่แพง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งผู้ซื้อเนี่ยกำลังสุดคราวนี้พอกำลังซื้อรถไอ้กำลังขายก็มันก็ไปด้วย
ใช่
กำลังขายนี่เจอสองเด้งนะพี่บ๊วยอาจารย์ครับ
อืม
เออ
เจอเจอ
รายได้หดต้นทุนเพิ่ม
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเรารู้มานานแล้ว ตอนนี้ที่เจอหนักๆเลยก็คือว่าต้นทุนที่มันไม่นิ่งอย่างที่บอกมันประเมินไม่ได้
เออ ครับ อืม
นะครับอันนี้มันมันแล้วมันขายยาก
อืม
มันขายยากแต่ที่เจออีกเด้งหนึ่งตอนนี้ที่เห็นชัดได้เยอะก็คือ คนออกมาค้าขายเยอะมากเลย ทั้งว่างงานทั้งต้องการรายได้เสริม
อ๋อ ขายเยอะ ฮะ
มันเกิดคู่แข่งโดยอัตโนมัติ
ครับ
นะครับในตลาดสดเนี่ยเห็นเจ้าใหม่ๆมาเปิดแผงเนี่ย แอบแอบดูก็ดูเหมือนไม่ใช่เป็นแม่ค้าโดยโดยแบบ
อืม
สายเลือด
อืม
มืออาชีพไม่ใช่มืออาชีพเป็นมือสมัครเล่นอ่าฮะ
อ่าอ่าเราดูออกเรามองผ่านๆแล้วก็ดูเอ้ย
อ่า
นะก็น่าจะเป็นคนแบบอย่างว่านะอาจจะว่างงานตกงานหรือว่าอาจจะมาหารายได้เสริม
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นฝั่งผู้ขายเนี่ยจะได้รับผลกระทบผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยเอ่อหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเอ่อนอกจากประเมินสถานการณ์แล้วมันต้องหาสูตรหรือหา
อืม
ยาชุดในการเข้าไปช่วยปรับปรุงแก้ไขนะ
ครับ
อ่าอย่างวันนี้เนี่ยเอาฝั่งผู้ประกอบการหรือฝั่ง ฝั่งผู้ก็เรียกอาชีพอิสระก็ดีหรือ
อืม
ค้าขายธุรกิจในครอบครัวก็ดีเนี่ย วันนี้ที่ผมโพสต์ลงในเพจ มิสเตอร์ Banker อันหนึ่ง
อืม
ว่าผมเห็นผู้ประกอบการเยอะมากเลยที่มาปรึกษาแล้ว
ใช่ เออ
ปรากฏว่าเขาไปขอสินเชื่อธุรกิจแล้วไม่ผ่าน
ครับ
ฮะ
อ้างเหตุว่าโอ้รายได้ไม่แน่นอนทำยังไม่ถึงสามปี นะธุรกิจนู่นนี่นั่น
เออ
นะ
อืม
แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวกลัวผ่อนไม่ได้แต่ปรากฏว่าบอกว่างั้นเอาสินเชื่อบุคคลไปก็แล้วกัน
เอา
<laughs>
<laughs>
ตามสูตรครับตาม
เอาแล้วสินเชื่อบุคคลมันไม่
โอ้โ
สูตร
ต้องผ่อนนะอาจารย์
ห เออ
มันก็ต้องผ่อนนะแถมผ่อนดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบแปด
ใช่แล้วผ่อนหนักด้วย เออ
ครับ
บาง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 ที่บอกโอ้ลดมาเหลือยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วแต่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบแปดนี่มัน
เออ
เอามาทำธุรกิจยังไงก็ไม่รอดอ่ะ
อืม
เออเออ
บางแบงก์อย่างนี้ครับ บางแบงก์ถึงขั้นอ่าเอาบัตรกดเงินสดไปใช้ก่อนแล้วกัน
โอ้โห โอ้โห
ผมเจอล่าสุดมาเมื่อวาน ขายส่งทุเรียนนะครับ
ครับ
อาจารย์อาจารย์อยู่เมืองจันทร์น่าจะรู้ดีทุเรียนมันไม่ได้ออกทั้งปีนะ
อืม
ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
มันเป็นรอบ
ครับ
ครับ
ไปส่งทุเรียนก็ คุยไปคุยมา เอ่อไม่มีสินเชื่อธุรกิจเลยครับ
อืม
เออ
เพราะว่ารายได้อาจจะไม่สม่ำเสมออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมแต่มีแบงค์เอาบัตรกดเงินสดไปให้ใช้วงเงินหนึ่งล้านบาทครับ
ครับ เฮ้ย
อืม
โอ้โห
แล้วช่วงที่ทุเรียนมันหมดหน้ามันอะไรต่างเนี่ยเขาต้องกดเงินสดมาหนึ่งล้านเต็มเพื่อมาใช้หมุนเวียน
บัตรกดเงินสดวงเงินหนึ่งล้าน เออ
อืม
แล้วดอกเบี้ย
ร้อยละยี่สิบแปดต่อปีนะครับ
ยี่สิบแปด
โอ้โห เออฮะดอก
เนี่ยแล้วเราถามบอกว่าทำไมถึงโอ้โหมาใช้เยอะขนาดไหนก็เนี่ย ก็ไปขอสินเชื่อที่จะมาใช้หมุนเวียนแบงก์บอกว่าเครดิตไม่ดีธุรกิจมันไม่แน่นอนก็เลยให้บัตรกดเงินสดมานะ
อืม
โอ้โหดอกเกือบร้อยละสามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเนาะ
อ่า
โอ้
แล้วก็ยัง รอบหลังบอกว่าเอาจะมาเพิ่มวงเงินให้อีกห้าแสนด้วยซ้ำมันสังเกตดูไหมครับว่าทำไมในเมื่อเขาไม่มีไม่มั่นคงแต่ทำไมเอาสินเชื่ออีกแบบนึงมาให้
เออ โอ้โห เออขูดเลือดขูดเนื้อมากเลยนะ
ใช่ สินเชื่อควรเลือก
ผมถึงบอกว่าอาจารย์นะพี่บัวผมถึงบอกว่าเนี่ยเอ่อในไหนก็กระทรวงการคลังเขามีแบงก์รัฐอยู่ในมือแล้วเนี่ย
เออ ครับ
ผมเข้าไปดูเนี่ยก็บอกว่ามี เอส เอ็ม อี อย่างนี้เยอะมากที่ที่ต้องไปใช้สินเชื่อ
เออ
ตัว
ขูดเลือดขูดเนื้อ
เออดอกเบี้ยโหดพวกนี้มาใช้หมุนเวียนธุรกิจและเขาก็รักษาเครดิตเขาได้
เออ อืม ครับเออ
ทำไมไม่คิดหามาตรการในการไปแปลงหนี้สิ่งเหล่านี้ไปรีไฟแนนซ์ไปเป็นหนี้
เออไม่ให้กำลังใจเขาเออ
สินเชื่อธุรกิจ ให้เขาว่า
ครับ
แล้วก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อธุรกิจคุณรายใหญ่คุณได้
อืม
ห้าหกเปอร์เซ็นต์ รายเล็กคุณอาจจะ
ครับ
เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
ถ้า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ฮะ
เบี้ยเขาจะหายไป สองในสามเลย
อืม
ใช่ใช่
เนี่ย
เออฮะ
มันสามารถทำได้สำหรับในตารางในประวัติเขาในเครดิตบูโรเห็นหมด
เออ
อย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันอาจจะต้องไปช่วยฝั่งผู้ประกอบการให้มากขึ้น
ครับ อืม
บางทีบางทีอาจจะช่วยไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็อย่างน้อยก็นะครับได้ดึงดึงบางคนดึงบางอะไรที่เขาสามารถรับผิดชอบดี มัน
อืม
ครับ
แพงกว่าสินเชื่อดอกเบี้ยจำนำโรงรับจำนำ
เออใช่
โรงรับจำนำ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออฮะครับ เออฮะ
นะครม.ยังอนุมัติให้ให้อะไร
เออ ต่ออายุต่ออายุเงินกู้
เออ ไปต่ออายุวงเงินห้าร้อยล้านอ่ะ
เออ ครับ
อ่าผมว่านั้นนะไปต่อเนี่ยดอกเบี้ยยัง
เออฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ต่อปีนะ หนึ่งจุดสองห้า
ครับ
ต่อเดือนแต่ไปเจอสินเชื่อร้อยละยี่สิบแปดนี่มันเกินไป
อืม อืมอ่าฮะ
อันนี้เป็นต้นผมก็เลยคิดว่า เอ่อไอการสังเคราะห์หรือว่าการรายงานการสรุปต่างๆเนี่ย ดีมากเลยแต่ว่าช่วยเสนอแนวทางที่มันมีโอกาสทำได้
ใช่
อย่าให้
ใช่
อะไรผู้ประกอบการเขาเผชิญหน้ากับไอ้ภาวะ ต้นทุนทุกชนิดมันขึ้นโดยที่ไม่มีไม่มีแค่หูรูดอ่ะจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาก็
อืม อืม ครับ
มาหากินยาก ยังแถมจะมีดอกเบี้ยที่ตามมาเร็วๆนี้อีก
อ่าฮะ เออ
ไม่มีประตูออกไม่มีประตูเลือกเลย
ใช่ใช่
นะครับผมคิดว่าต้องต้องต้องน่าจะหามาตรการได้แล้ว นะครับไม่เพียงแต่ว่าไปออกแต่สินเชื่อคราวที่แล้วที่เราคุยกันวงเงิน
ครับ
ห้าพัน ล้าน
อืม
มันมันจิ๊บจ้อยมากมันเล็ก
อืม reopen reopen
เออ
reopen แต่เงื่อนไขยุบยับเลย
มันเล็กน้อยมาก ครับมันเล็กน้อยมาก
<laughs> เป็นสินเชื่อชัดชัดดาวซะมากกว่ามั้งอ่าฮะ
มันเล็กน้อยเกินไป
เออ ครับ
ครับ
เออ